Historia que hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผม สมต่วยวัยรุ่นชุดขาว ก็เป็นเรื่องราวที่ช็อกวงการฟุตบอลกันเลยนะครับสำหรับเรื่องที่เจเกนคล็อปครับได้ออกมาประกาศเรื่องที่เจ้าตัวนั้นจะอำลาสโมสรต้นสังกัดของเจ้าตัวณปัจจุบันอย่างลิเวอร์พูลและทำให้แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างช็อกกันเลยทีเดียวโดยคล็อปนะครับได้ออกมาพูดในเรื่องที่ตัวเองเนี่ยจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้ไว้ประมาณนี้ครับว่าผมเข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับใครหลายๆคนในช่วงเวลานี้เมื่อคุณได้ยินมันเป็นครั้งแรกแต่เห็นได้ชัดว่าผมสามารถอธิบายมันได้หรืออย่างน้อยก็ให้ผมได้พยายามอธิบายมันผมรักทุกอย่างเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ผมรักทุกอย่างเกี่ยวกับเมืองนี้ผมรักทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับกองเชียร์ของเราผมรักทีมผมรักทีมงานผมรักทุกสิ่งแต่ผมก็ยังคงต้องทำการตัดสินใจนี้แสดงให้คุณเห็นว่าผมมั่นใจว่านี่คือสิ่งที่ผมต้องทำแน่นอนว่าผมรู้มานานแล้วว่าจะต้องประกาศให้ทราบในช่วงขณะหนึ่งแต่ตอนนี้ผมสบายดีแล้วผมรู้ว่าผมไม่สามารถทำงานนี้ต่อเนื่องไปได้หลังจากหลายปีที่เราอยู่ด้วยกันและหลังจากเวลาทั้งหมดที่เราอยู่ด้วยกันหลังจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เราผ่านพ้นมาด้วยกันความเคารพต่อตัวพวกคุณก็เพิ่มขึ้นและอย่างน้อยที่สุดที่ผมเป็นหนี้พวกคุณนั่นคือความจริงนี่ก็เป็นสิ่งที่เจเกนคล็อปครับได้ออกมาพูดในเรื่องที่ตัวเองเนี่ยได้ตัดสินใจจะอำลาลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้อย่างเป็นทางการนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนลิเวอร์พูลนะครับทุกคนเลยที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับเป็นกำลังใจให้และเชื่อว่าเดี๋ยวคงมีโค้ชเทพๆในอนาคตเข้ามาคุมอย่างแน่นอนแต่นอกจากนั้นครับมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับทีมนอกลีกอังกฤษครับสำหรับทีมไหนที่ยังมีปัญหาเรื่องโค้ชอยู่หรือว่าเอ๊ะโค้ชที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยรู้สึกไม่ถูกใจเอาซะเลยครับซึ่งพอได้ยินเรื่องตรงนี้เนี่ยก็ดูจะมีความหวังขึ้นมาเลยเพราะว่าตัวคล็อปเองนั้นนะฮะได้ยืนยันว่าตัวของเขาครับจะไม่มีทางไปคุมทีมอื่นในอังกฤษเลยนอกจากลิเวอร์พูลเท่านั้นโดยคำพูดของเขานะครับมีประมาณว่าถ้าคุณถามผมว่าคุณจะทำงานเป็นผู้จัดการทีมอีกครั้งหรือไม่ณเวลานี้ผมคงบอกว่าไม่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกอย่างไรเพราะผมไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้สิ่งที่ผมรู้อย่างแน่นอนก็คือผมจะไม่มีวันคุมทีมอื่นในอังกฤษนอกเหนือจากลิเวอร์พูลซึ่งแค่คำพูดตรงนี้นะครับนั่นทำให้โอ้โหหลายๆสโมสรนอกลีกอังกฤษไม่ว่าจะเป็นจากลาลิก้าหรือจากบุนเดสลีกาอะไรก็แล้วแต่นะครับถึงกับตาโตเลยฮะมองถึงโอกาสที่คล็อปจะมาคุมทีมนั่นเองซึ่งถ้าจะให้พูดกันตามตรงนะครับกับโอกาสในการที่จะย้ายมาเรอัลมาดริดนะของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยดูจะยากและน้อยมากๆจริงๆครับณเวลานี้ถ้าเทียบกับสโมสรอื่นๆเพราะณเวลานี้ครับทางสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยก็เพิ่งได้มีการต่อสัญญาคาร์โลอันเชลติออกไปครับเพิ่งประกาศมาได้ไม่นานเองนะฮะและตัวคาร์โลอันเชลติเองนะครับก็ทำผลงานได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและการอาจจะมีช่วงที่ไม่ได้ดีที่สุดอาจจะมีตกรอบไปบางถ้วยแต่ยังเป็นเกณฑ์ที่รับได้ของทางบอร์ดบริหารและน่าจะต่อเนื่องไปยาวๆเป็นลักษณะนี้ครับเพราะว่า การจะเปลี่ยนโค้ชทั้งทีเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณแค่ตกรอบถ้วยบางถ้วยแล้วจะเปลี่ยนได้เลยนะฮะเนื่องจากว่าความสัมพันธ์ระหว่างโค้ชกับนักเตะเนี่ยก็มีผลครับถ้าโค้ชคนนี้รู้จักนักเตะเป็นอย่างดีไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวกันนานอาจจะส่งผลดีกับทีมในปัจจุบันมากกว่าที่จะเปลี่ยนโค้ชนั่นเองต่อให้คล็อปเนี่ยจะชื่นชอบกองกลางของมาดริดหลายๆคนนะครับที่เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลนะไม่ว่าจะเป็นเฟเดริโก บาเวเดจูด เบลลิงแฮมนะครับแล้วก็คนอื่นๆอีกบางส่วนนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวผมเชื่อว่าคงเป็นไปได้ยากณเวลานี้ละกันนะครับแต่ถามว่าฟุตบอลสมัยนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นเองเนาะก็ต้องติดตามกันต่อไปเรื่องนี้นะครับก็คงเป็นเรื่องที่คล็อปเขาตัดสินใจมาสักพักแล้วแหละฮะช่วงนี้ยังไงเนี่ยผมก็เป็นกำลังใจให้แฟนลิเวอร์พูลละกันให้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกทิ้งท้ายสักถ้วยหนึ่งนะฮะก่อนที่คล็อปจะแยกทางกับทางลิเวอร์พูลในช่วงฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ